อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะเราจะมารีวิวหูฟัง Soundpeats t2 กันนะครับ จะเป็นการแกะกล่องด้วยนะครับ เป็นการพรีวิวด้วยแหละนะ แล้วก็รีวิวด้วยเพราะว่าตัวนี้นะผมซื้อมาเองนะครับ แล้วก็ทำการแกะไปแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากให้เห็นแบบตอนแกะใหม่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับ ผมกล่องนะครับ ก็เป็นการเปิดแบบสไลด์เนาะ แบบนี้ครับ ขออภัยด้วยครับ คือแบบว่าผมใช้มือเดียวในการในการแกะเนาะ ก็คือว่ามันต้องถ่ายไปด้วยนะโอ้ย โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะได้กล่องในหน้าตาประมาณนี้นะอ่ามันจะเปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเนาะ เออ เปิดจากทางนี้นะครับ หรือว่าจะผิดด้านเนาะ แล้วก็เปิดไปเลย ข้างในนะครับก็จะเจอประมาณนี้เนาะ ให้เรานะครับ เอาอันนี้ออกนะครับ ก็จะเจอตัวหูฟังแล้วนะครับ เอาฟังออกไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องนะที่เขาเอ่อที่เขาใส่เข้ามานะครับ ภายในนี้เนาะก็จะเป็น มันจะมีไซส์หูฟังนะครับ สามารถทำให้เราแบบเปลี่ยนได้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ครับ อ่า เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ขออภัยในความกล้องสั่นด้วยนะครับ เออ นะครับ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะ ในตัวสายที่ได้มานะครับ ก็จะค่อนข้างจะสั้นครับ ก็ปกติแหละ เขาจะไม่แถมอะแดปเตอร์มานะครับ ใช่ มันก็เขาไม่แถมอยู่แล้วแหละ เนาะ นี่เลย โอเคครับ เรามาดูในส่วนของอ่าข้างใต้กล่องเนาะ เราสามารถดึงอันนี้ออกมาได้นะครับ เราก็จะเจอ อันนี้เป็น เป็นแบบว่าขั้นตอนใช้อันแรกเลยนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปิดอ่านกัน โอเคครับ โอเคครับ ในเมื่อเราแกะกล่องแล้วเนาะ เราก็จะได้ตัวหูฟังมาครับ อ่า ก็เปิดเลยเนาะ ก็คือผมเปิดแล้วแหละ อ่านะครับ เมื่อเราได้มาสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ อ่า ตรงเนี้ยมันจะมี จะเป็นเหมือนสติกเกอร์สีม่วงๆหรือสีฟ้านี่แหละ ครับ ให้เราลอกออกนะ มันจะเขียนให้ เอ่อ remove me เลยนะ ก็ให้เราแกะออกไปนะครับ คือมันจะกันชาร์จเนาะ มันจะ มันจะชาร์จไม่ได้นะครับ ถ้า ถ้ามันติดไว้ โอเค ทั้งสองข้างเลย เจ้าตัวหูฟังนี้นะ มันก็จะค่อนข้างที่จะ สำหรับผมอะยัง ผมคิดว่ามันก็หนานะ แต่ว่ามันก็ใส่ได้โอเคมากๆเลย ถึงมันจะดูแบบหนาๆหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่หลุดง่ายนะ โอเคครับ นี่เลย เรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าหูฟังนี้กันนะครับ หูฟังนี้นะครับ Soundpeats อาร์ t2 เนาะ เป็นหูฟังจากทางค่ายของ Soundpeats นี่แหละครับ เอ่อ จุดเด่นของ ของ ของอันนี้เลยเนาะ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใครนะครับ สำหรับผมนะ คือมันมีการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX5 นะครับ ก็กันน้ำได้แบบว่าละอองหรือว่าเหงื่อตอนเราใส่เล่นกีฬาอะไรเงี้ย ก็คือมันใส่เล่นกีฬาก็ไม่ค่อยโอเคอะไร แต่ว่าถ้าเราเราใส่วิ่งนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าก็ลองมาแล้วนะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX5 นะครับ อ่า คืออันนี้เป็นหูฟังในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตอนเปิดตัวเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยซื้อมาในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็น มันเป็นช่วงแบบเขาลดราคาเนาะ ก็ลองไปหาสามารถหาดูราคากันได้นะครับ ตาม ตาม อ่า เว็บต่างๆ หรือแอปต่างๆ ได้เลยเนาะ อันนี้เลย มันมีโหมด Active Noise Cancelling ด้วยนะครับ ซึ่งว่าผม ผมรู้สึกดีมากเลยเมื่อใช้โหมดนี้เนาะนะครับ อ่า เรามาพูดถึงโหมด Active Noise Cancelling ก่อนที่ว่าเป็นจุดเด่นของหูฟังในราคาต่ำกว่า สองพัน นี่แหละ คือวิธีใช้นะครับ ให้เราอ่าใช้หูฟังนี่นะครับ เป็นหูฟังข้างซ้ายเนาะ แล้วเรากดค้างตรง ตรงรูปตัว S นะครับ เออ ไม่โฟกัสดิ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ กดค้างสองวินะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเนาะ กดค้างสองวิปุ๊บ เขาก็จะเป็น จะพูดว่า ถ้าเขาพูดก่อนว่า pass through นะครับ ก็คือเป็นการดูดเสียงรอบข้างครับ จะเป็นโหมดที่เหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลย เราจะได้ยินเสียงรอบข้างอย่าง อย่างชัดเจนมากๆ ไม่ว่าใครจะพูดไกล โอเค เราก็ได้ยินนะ แล้วถ้าเรามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็กดค้างอีก อ่า สองวินะครับ เอ่อ เมื่อเรากดค้างไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด Active Noise Cancelling นะครับ หรือว่าในหูฟังจะพูดว่า ANC on นะครับ ก็คือ Active Noise Cancelling เนี่ยได้เปิดแล้วนะ เสียงนะครับ เสียงรอบข้างเรามันจะมีการ อ่า เหมือนว่าว่าจะเบาลงอย่างมากเลยนะครับ
สำสำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สามสิบ เดซิเบลเลยสูงสุดนะครับ ก็คือว่าดีมากเลยแหละ
ครับ ชิปเซตตัวนี้จะเป็น R ของ ของ ใช่ไหมชิปเซตนะครับ จะเป็นของ Airoha เอ บี หนึ่งห้าหกสอง เอ นะครับ เนาะ เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวนี้ เรามาดูของ อ่า การใช้งานได้เลยนะ การใช้งานของรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด สามสิบ ชั่วโมงเลย ก็คือว่าต่อรอบเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงเลยนะครับ คือแบบว่านานมากๆเลยผมใช้มันอ่ะ อ่ะ ใช้มาวันหนึ่งแล้ว อ่ะ ก็ยัง ยัง ยังไม่มีแบตหมด อ่ะ ใช่ครับ ยังไม่มีแบตหมดเลย คือต่อให้เราเปิดโหมด Active Noise Cancelling ไปนะครับ มันก็อยู่ได้ต่อรอบถึง เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงเลย แล้ว ตัวเคสตัวนี้นะครับ นี่เลยมันสามารถชาร์จได้ถึง สาม รอบครับ ก็ใช่ครับคูณไปเลย เจ็ด ชั่วโมง ชาร์จได้หนึ่งครั้งบวกเจ็ดชั่วโมงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าไปเลย สำหรับเสียงในหูฟังเนี่ยผมก็จะไม่ได้มารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าก็จะให้ดูแบบพรีวิวแบบภายนอกเอาผสมรีวิวจากประสบการณ์ใช้งานของผมเองด้วย คือต้องบอกว่ามันก็ดีนะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ว่าเพราะว่าผมแบบ เป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับ โอเคสำหรับสำหรับ รอบนี้นะครับ เราก็จบพอแล้ว นะครับ เราก็จบการรีวิวแล้วก็การ unbox กล่องไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณ